ยายให้ตะแหล่ไปเอาก็ได้
แม่ยายหมีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
6 โลเด้อ บอกมานะ
เออ คันเขาขายแล้ว 9 โล 10 โลก็เอามาเมี้ยนโลด
แล้วก็ไปเอาอีก
แล้วแต่เขาขาย
บ่ บ่
เอา ก็ได้ เอาไปเคลียร์เขา
ยามเช้า ยามเช้าเขาแหกมานเอาให้เขาแน่นะ
จ่ายเขาละโลนะ จ่ายเขาจะเล็กน้อยก็ได้
เช้าแล้วบ่เกี่ยวดอก เอาว่าโลด
บ่ บ่ นั่นดอกไอ้เบน
เออ บ่แม่นร้านค้าเขา เขาสั่งตอนแล้วก็ให้ตอนนั้น เขาฮู้แล้วแนวนี้นะ
หมูเฮาผักบ่มีเด้ มีแต่ต้นเนาะ
บ่มีผัก ผักบ่มี หมูเนี่ยเคยตั้งมีแต่อื้ออื้อ
แต่บ่มา
เอาอีกเลย สองคนนั่งเฮียงกัน เขาเล่นไพ่ผิดกันสองคน
เอาหยัง เอาหยัง เอาไหน
ไปได้ไหม พวกแม่ย่านี่ไป ก็ผิดเขาไข่โอ้ไปนัวได้ไหม ไปเฮ็ดได้ไหมแหละ
นี่เดี๋ยวจะไปทำในไทยเปิดหันนะ
ยังรอโลงมาพี่น้อง โลงศพยังบ่ทันมา โลงศพบอกอาจารย์แล้วบ่
ฮะ
โลงศพดิจ้ะ
ไปเดินวันเสาร์
เสียแต่ 3 โมงพุ้นล่ะพี่น้อง
3 โมง 2 โมง 4-5 นาทีนะ แต่เรา
เออ
ปกตินะ
ตีกลองดึกหึมๆ ก่อนตีกลองดึกจังหน่อย
ก่อนตีกลองดึกประมาณ
ก่อนตีกลองดึกวันหนึ่งบ่
เออ ก่อนตีกลองดึก มันเติบอันจัง อันที่เรื่องทื่อมันแล้ว
เพราะเฮาออกมาแต่เฮือน กำลังย่างออกแต่เฮือนตีกลองดึกหึมๆ เลย หลังจากที่เพิ่นโทรนะ
ก่อนนี้ ต้องสิปล่อยอัน ไปนั่งในหั้นก็ไปปั๊มเรา เอาพลิก พลิกหงาย พลิก พลิกหงายอยู่ แล้วมันเราก็หนาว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  เราเอามาตุ้มผมตุ้มเราอะ
เราฮู้โตเรา
เออ แล้วก็ตุ้มผ้าห่มให้เรา แล้วก็พอแล้วอะ มันหลายผืนแล้ว ถึงเฮือนของเรา แล้วก็
เราฮู้ตนฮู้โตเราเนาะ เห็นบ่ เราอยากมาแต่โฮงหมอ เราพลิก ไผเข้าไปก็ดึง ไผเข้าไปก็ดึง
แล้วก็บ่ฮู้เมื่อบัดนี้
กินเอื้อยน่ะบ่ลง บ่ลง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้พากันนอนจักที ความสิหัวลงหัวลง ไปเพราะว่า
ยาว
หมอริวเพราะว่า
แล้ว
มาแม่
เราหาบ่ได้ค้างบ่ได้อู่เนาะ
ค้างแล้ว
ค้างอยู่บ่
ค้าง เออ ค้างแล้วยังอายคนได้ว่ะ
เสียหมอยเสียหมอยไปแน่เนาะ
แล้วพลิก แล้วจะพลิกขี้กันแล้วแอนเลย พลิกนะ
นี่ทำกับ
พลิกบ่ได้
หึ
ใช้โทรศัพท์น่ะ
ว่ามาเฮ็ดจั่งใด
โอ้ย
วันได้ว่า รถลงบ่ทันมาพี่น้อง เตรียมเพิ่นไว้ซะก่อน ใส่เครื่องใหม่ให้
บอกแล้วยายกับไอ้นอนนะ
ให้เขาเจ้า
บอกแล้ว บอกมันเป็นเขา บ่ได้บอกมาแฮง บ่แล้ว
มันรู้จักบาดจักนอนเลย
พอดีนอน 4 โมงหั่นแหละ มันก็อยากนอนแล้ว
มันบ่พอดีแล้ว คันอยู่นามันตื่นแล้ว
ก็ตื่นละ
แต่ 3 โมงพุ้น
ถูก เฮายังว่า 4 โมง 5 โมง 4 โมงกว่า 5 โมง
บ่เป็นหยังดอก สินอนเฝ้า
นอนเฝ้าซะ นอนเฝ้าซะ
โอ้ย คันเชื่อไปก็บอกเลขกันได้เอ้ย ก็ได้ต้นนั้นจะต้นได้
คนมักเล่นเลขอยู่บ่บัดนี้
จังหวะ พ่อยาว มักเล่นเลขอยู่ แม่ใหญ่มีนี่
ตอนปู่ยังว่าบอกเลขอยู่เนาะ
เออ ว่าอหลีมันคืออยากนอน
นอนก็นอน หัวได้นอนจักดีเนาะ อยากนอนเลยเนาะ
อ้าว บ่ได้งีบจักงีบ
แม่ใหญ่มีเสียแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ ถ่ายคลิปให้ช่องป้าว่าพี่น้อง เจ้าของช่องเพิ่นบ่มีเวลาถ่าย เพิ่นเอามาให้ถ่ายให้
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ย
นี่สบาย
สิว่าคือนอนเฮียนแม่ใหญ่มีค่ะ
นอนแล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะ
นอนเฝ้าพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก ต้มมาม่าก็แบ่งเอา แต่งให้มันเด้อ
เพิ่นกำลังแต่ง
แล้วก็แบ่งไว้
แต่งเครื่องแต่งของให้
เอามื้อนั้นแล้ว มื้อฉกๆ ช่วยๆ นั่นแล้ว
เด้อพี่น้องเว้ย แต่งเครื่องอยู่อันนี้ให้เพิ่น
โลงศพเพิ่นก็สั่งแบบถูกที่สุดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด
เก็บเครื่องบ่มีขยะแล้วเอาเมี้ยนใส่ หมักพังไปได้
โอ้ย เมฆมาเด้ ยาว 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 โมงคือบ่มาใส่แขนให้มัน
จักโมงก็จักเราเสียปืน
มันได้บ่ฮู้ใหญ่
บ่ได้ฮู้ใหญ่
คือบ่ถ่ายเพิ่นไปถ่ายแล้วก็เฮ็ดช่อง
ฮู้ในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์ก็ได้ ในไสก็ได้
บ่ได้ถ่ายเมี้ยนนี่นะ ฮู้เราก็มี
ลูกสองคน
คันเมื่อนี่เมื่อนี่ไปเลี้ยงงัวนี่มันก็บ่ได้เข้ามา
ลูกหลากับลูกกกยังมาบ่ทันฮอดพี่น้องกำลังขามสิมาเดี๋ยวนี้กำลังสิมาบ้านเฮานี่แหละแต่ยังมาบ่ทันฮอด
โทรศัพท์อีทอนอีแดดเอามา
เอาแหละเอื้อย ตัวมางามแต่ก็เมื่อหายน้ำกิน ก็ปั้นกัน
เราหมักจะได้ ไปปะแล้วก็หยางออกเมื่อหน้า อัน
บรรยากาศก็ซึมเศร้าแล้วพี่น้องในการสูญเสียในครอบครัวเสาหลัก เสาหลักผู้ที่หนึ่งก็เป็นพ่อเสาหลักผู้ที่สองก็เป็นแม่ เหลือแต่ลูกๆ เสียใส่วันศิลเลย บ่วันศิลมื้อนี้วันศิลเพ็งแน่นอนบ่บ่แม่นดับเด้เนาะ ศิลเพ็ง เสียใส่กระทงวันศิลเพ็งพี่น้อง
แม่ใช่บ่ มันยาสตอกสตี
แจ้งให้เขาออกไปเอา ตัวมันซื้อนำเฮาเราบ่ได้ไปเอาเลยถามนะ
ขอกินเด้อแม่ยาเขียนลงกระเพาะ
กินโลกนี่กินเบิดปลากูเด้อ
กินเดียว
แจ้งให้เขา
บ่
โอ้ยนี่ก็ได้เนาะ
เด็กเขียนลงกระเพาะเลย
มันก็เกลียดลงกระเพาะ มาเจ้าใหายกระเพาะนะ
ว่าจะเอามาเมียนให้ซังเจ้าก็เก็บเมียนทำแม่กันจังนะกันนี่
ข่อยบ่มักกิน
ตัวนี้กูสิเอาเด้อ
เอาแล้วไม่ดมน้ำนะแม่นะ
ไปกระโดดเลยเนาะ
มากำลังปวดหัวอยู่ได้นี่ เดี๋ยวนี้มื้อนอนปลาได้นี่
เนี่ย
อันนี้แล้วเอาไข่ดมนะเตียงนะปวดตาดมได้
เอาไอ้กิน
ของเจ้าของเขาจะมาเขามาถ่ายให้ เปิดเพลงให้แน่เสือ เปิดให้แน่
ลืม กระดมไผนะกระดม
เปิดแฟลชก่อน
จะน่ารัก ตา
ซุย
ไม่ เรายังอยู่ดีมีแฮง แล้วก็สบายดีพี่น้อง
เราก็สบายดีพี่น้องอีหลีหั่นแหละ
เราแต่เห็นกล้องเราก็สบายดีแหละ
ปกออกแน่แหละ บ่ปกหัวเราก็ซ่าง คือคนนอนนี่ หน้านวลๆอยู่ มันสิได้หล่าบ่ได้อันน่
ะ นี่เอาเงินในมือน่ะใส่นี่ เออ ถือมาใส่กระเป๋าตัวนี้ มาอันนี้
เราตั้งไว้ข้างๆ
อ้าว บ่แม่นเงินติเฮ้ย
ให้เอาเงินในกำมือน่ะใส่ละพายเอา
บ่นี่น่ะ ฝากมาก็จะได้กระเป๋า กระเป๋า
บ่จักคำสิเว้าเด้อพี่น้อง ได้แต่ถ่ายเด้อ ให้ภาพมันบรรยายเอา เฮาบ่สามารถสิเว้าหยังได้เด้อพี่น้อง
เอาใส่ตั้งไว้ข้างๆ
แว่น แว่นเพิ่น
โอ้
แว่นอีดำสิใส่ไปเลี้ยงงัว
เราสิไปนำเอาอยู่บ่อนเลี้ยงงัวซะ เราเอาไป
ไปโลด
อยู่นอนหลายพี่น้อง เพิ่นใส่แว่น
ข่อยบ่เคยย้าน
เฮาเชื่อเจ้าอยู่
แต่คืนอยู่ซั่น นั่นล่ะทุ่งนา
เฮาเชื่อลาว
มึงเอาเมีย เอาเมีย
เชื่อลาวอีหลี
นอนนุ่ง คันว่าเสื้อแขนยาวแขนยาวน่ะ ก็ได้เข้าอีแดก
โอ้ หวีก็มี อีหยังอันนี้น่ะ
กับเสื้อดำนะเมีย
เจ็บตัวเดียวเฮ้ย
ว้าย ต่างกันนี่ ต่างก็ต่างคำว่า นี่น่ะ ตะ แต่ว่า
หมอเดือนเฮ้ย
นี่น่ะ กระแจก็มียาว
เกิบนี่ก็เอาให้บ่ โทรหมอเดือน โทรหมอเดือน
โอ้ จะโทรไปหาแพทย์เด้อ บ่ต้องเอาตัวนั้นนะ
ต้องแพทย์ แพทย์เพิ่น
บ่ใช่แพทย์เลยตอนนี้ วิทย์พยาธิโรคาเบิดเลย
เอาออกเมี้ยนต่างหาก แล้วเอาไปใส่หั้นเมี้ยน แล้วก็โจมไปเลย
บ่แล้ว มันคอมเมนต์แล้วก็
เดี๋ยวออกมาแล้ว
กระแต
แม่บ่มีเงิน
สิเอาเงินใส่กระเป๋าเพิ่น
โอ้ บ่คือกำนี่ ใส่กระเป๋าให้เด้อ นี่ไม้กระเป๋า
ทั้งปั่นแหงกับตายตู้กันนะ
ตายว่า
ตู้ซักผ้านะคะก็ไปแปลงมาได้อีกแล้วทางปั่นแหง
ได้แล้ว
นะก็ไปแปลงมาว่าใส่ท่านในพวกเท่าไรมาตายอีก
โอ้พอปั่นเลยไทย
ตั้งว่าเมื่อปั่นน้ำเฮาอยู่หน้าผม
แล้วเขาปั่นเปียกแล้วแล้วปั่นแห้งซื้อ
ปั่นเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแห้งเอง ไปแห้งของอันนี้ซักเลยเราไปแห้งของ